ครับ นี่ก็ได้มา ดูวิธีนะการยกถัง ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วทำสีเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นตั้ง นะขึ้นตั้งบน ตัวรถหัวแคสซี นะครับ นี่ก็ ใช้รถเครนยกนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว นะครับ นี่ก็ กำลังจะเอา ตั้ง นะครับ แล้วก็ จัดหาให้ตรง ระดับที่มาร์กไว้ นะ เอาใส่ให้ตรงระดับที่มาร์กไว้นะครับ นี่นะครับก็ คันนี้ เดิมทีหัวเป็นสีขาวนะครับ ก็มาทำ เป็นหัวสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ถังสีน้ำเงิน นะครับ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วสีหัวสีถังก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกัน นะครับนี่เป็นรถรุ่นใหม่ รถ6ล้อ NMR นะ123 แรงนะครับ ยูโร5เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ถ้า FC หรือลูกค้าท่านไหน อยากจะได้ไว้ใช้งาน ท่านมีอยู่แล้ว1คัน2คัน อาจจะซ่อมไม่ขึ้น หรืออาจจะชำรุดแล้วหลายปีแล้วอยากได้ใหม่ ก็โทรมาหาผม boyprajak เบอร์โทร 0820486019 ได้ครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ ยังไม่เคยมี ทำอาชีพอื่นไม่ประสบความสำเร็จอยากได้รถใหม่ก็โทรมาหาผมปรึกษาผม boyprajak ได้ นะครับ เรามีประกันชั้นหนึ่งแถมให้ฟรี พร้อมเอกสารประกอบการแถมให้ฟรี นะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ โทรหาผม boyprajak เบอร์โทร 0820486019 ได้นะครับ